Sorry ass D J.
Hello everyone มาพบกับ Teacher นัทเช่นเดิมนะคะกับ two minutes with Teacher นัทสองนาทีกับ Teacher นัทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ Teacher นัทจะมีภาษาอังกฤษมานำเสนอ สอง ประโยคด้วยกันนะคะจำไว้แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ประโยคที่ หนึ่ง เวลาที่เราตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมคะ เราจะถามว่าอะไรคะ What time do you get up? What time do you get up? พูดบ่อยๆนะคะ ฝึกพูดเป็นประจำแล้วเราจะจำคล่องแล้วก็จำได้แม่น แล้วก็เวลาที่เราเปล่งเสียงออกมาเราจะพูดคล่องแล้วก็พูดได้ชัดเจน What time do you get up? What time do you get up? What time do you get up? วิธีการตอบค่ะ I get up at six o'clock. ฉันตื่นนอนตอนหกนาฬิกา What time do you get up? I get up at six o'clock. What time do you get up? I get up at seven o'clock. What time do you get up? What time do you get up? I get up at six o'clock. คุณตื่นนอนตอนกี่โมง ฉันตื่นนอนตอนหกนาฬิกา นี่คือประโยคที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ ประโยคที่สอง วิธีการถามเหมือนกันค่ะ What are you doing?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  คุณกำลังทำอะไร What are you doing? วิธีการตอบ I am reading. I am speaking. I am playing หรือจะตอบว่า I am reading a book. I am reading a comic book หรือ I am reading a cartoon book หรือ I am reading comic คือเข้าใจ comic ก็คือหนังสือการ์ตูน comic book หรือใช้คำว่า cartoon book ก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ โอเคไหมคะ หรืออ่านหนังสือธรรมดาก็ I am reading a book โอเคไหมคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ ทวนค่ะ What time do you get up? คุณตื่นนอนตอนกี่โมง I get up at six o'clock. ประโยคที่สองค่ะ What are you doing? คุณกำลังทำอะไร What are you doing? I am reading a book หรือจะบอกว่าฉันกำลังเล่นฟุตบอล I am playing football. I am playing football. I am playing badminton. I am playing computer game. คอมพิวเตอร์ก็คือเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ I am playing computer game. โอเคไหมคะ What time did you get up? What time do you get up? I get up at six o'clock. What are you doing? What are you doing? I am reading a book. I am playing football. ตอบได้นะคะ นี่คือภาษาอังกฤษกับ Teacher นัทอย่าลืมนะคะ ติดตาม Teacher นัทจากทางช่องทาง YouTube YouTube Channel แล้วก็ทางเพจ Happy Travel แล้วก็ทาง Facebook ธรรมดา Radanit Sinorak นะคะ กับการติดตามชม Teacher นัทหรือทาง Instagram ก็มีแต่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปลงเท่าไหร่นะคะใน Instagram ก็จะนานๆก็จะเล่นบ้าง แต่หลักๆก็คือมี YouTube Channel มีเพจ Happy Travel แล้วก็ใน Facebook ของ Radanit Sinorak นะคะ อันนี้ก็คือลงเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกฝนให้เป็นประจำทุกวันภาษาอังกฤษ ถ้าเราพูดทุกวันฝึกใช้ทุกวันอย่างตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาประโยคนี้เลย What time do you get up? เห็นไหมคะ What time do you get up? พูดเลยตอนเช้าถามใครก็ได้ตื่นขึ้นมาในบ้านของเราหรือพูดเองก็ได้ พูดและพูดเองแล้วก็ตอบเองก็ได้ เห็นไหมคะ What are you doing? What time do you get up? What time do you get up? What are you doing? What are you doing? ฝึกพูดบ่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตาม Teacher นัท two minutes with อ่า Teacher นัทนะคะคำว่า two minutes ก็คือ สอง นาทีกับ Teacher นัท แต่ก็อาจจะมีเลยๆไปบ้างนิดนึงนะคะ แต่ก็ดูไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นความสุขความจำของเราเอง ดู Teacher นัทไปบ่อยๆ แล้วก็จำจำได้เองแล้วเราก็ฝึกพูดตามได้นะคะ ในการจดจำว่าอ๋อ Teacher นัทพาพูดคำนี้นี่นะวันนี้คำว่าอะไรนะ วันนี้ประโยคว่าอะไรนะ เราก็ฝึกพูดแล้วก็ฝึกจำแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้สำหรับวันนี้ Teacher นัทต้องบอกว่า เจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Goodbye.
Do you want to know?